หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม เย็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมาย ให้นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมแถลงถึงการจัดแข่งขันวิ่งมาราธอนประเพณีนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เมืองไทยมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ที่บริษัทจ็อกแอนจอยจำกัดและสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเมตตาศึกษาและภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งจะเริ่มการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้เพื่อเป็นกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้การวิ่งมาราธอนนานาชาติเป็นสื่อตลอดจนสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงเชิงกีนของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงอีกทั้งยังรณรงค์ให้ประชาชนหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพโดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งจะมอบให้กับมูลนิธิโรงเรียนเมตตาศึกษาโดยในปีนี้รายการวิ่งดังกล่าวได้รับความสนใจจากนักวิ่งและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมาร่วมการแข่งขันมากถึง หกสิบเอ็ด ประเทศ โดยแบ่งประเภทการวิ่งเป็น สี่ ประเภทประกอบด้วยวิ่งมาราธอนระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร วิ่งฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วิ่งมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตรและสมายรัน สาม กิโลเมตร ซึ่งการวิ่งสมายรันเป็นการวิ่งชายหญิงทั่วไปไม่แบ่งกลุ่มอายุไม่มีการแข่งขันตลอดจนมีนักวิ่งแฟนซีที่มีการประกวดในคอนเซ็ปต์ของกินบ้านเห่าและนักวิ่งเด็กร่วมวิ่งเพื่อสร้างสีสันและความสนุกสนานอีกด้วย สำหรับเส้นทางการวิ่งจุดเริ่มต้นของการวิ่งทุกประเภททุกระยะทางจะเริ่มปล่อยตัวนักวิ่งที่บริเวณลานประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยการวิ่งประเภทมาราธอนและฮาล์ฟมาราธอน จะเข้าเส้นชัยที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชอำเภอแม่ริมและการวิ่งประเภทมินิมาราธอนจะเข้าเส้นชัยที่บริเวณข่วงประตูท่าแพอำเภอ เมืองเชียงใหม่ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน